Insider Trading เมื่อกลตสั่งปรับอดีตผู้บริหาร SVI กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เพราะซื้อขายหุ้นก่อนบริษัทประกาศงบกำไร ต้องย้อนกลับไปปี สองห้าหกสี่ บริษัท SVI จำกัดมหาชน ผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ได้ประกาศผลกำไรไตรมาส สาม และพุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยยี่สิบ ล้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่กี่วันครับ คุณพงศักดิ์โล่ทองคำ อดีตผู้บริหารรวมถึงปัจจุบันเนี่ยยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้ซื้อหุ้นเพิ่มในชื่อตัวเองกว่า ยี่สิบ ล้านหุ้น ซึ่งตรงนี้เองครับแม้ว่าตอนที่ซื้อนะคุณพงศักดิ์ไม่ได้เป็น ซี อี โอ แล้ว แต่สถานะผู้ถือหุ้นใหญ่ทำให้เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าคนอื่นๆ ตลาดหลักทรัพย์และกลตเองก็ไม่ปล่อยผ่านครับ เพราะมองว่าแบบนี้ใครๆก็ห้ามทำ ถึงแม้ว่าคุณพงศักดิ์ซื้อไปแล้วจะไม่ได้ขายไม่ได้ทำกำไรนะ แต่การเอาเปรียบกันแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และนี่เองไม่ใช่แค่บทลงโทษรายบุคคล แต่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนแก่ทุกบริษัทในเรื่องของธรรมาภิบาล กลตและตลาดหลักทรัพย์ต้องการที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้กับนักลงทุนไทยและต่างประเทศ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับ กับประเด็นนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ